มันเป็นสิ่งที่ถูกต้องแล้ว ก็มีปัญหาเรื่องเงินแต่ว่าความชัดเจนเราก็ไม่ได้รับความชัดเจนเลย มันก็ถ้าผมพูดก็พูดเรื่องเดิมเนาะไม่ได้ทำตามสัญญาเราตกลงกันว่าจะไปทางขวาคุณก็เดินไปทางขวาสิ เราเซ็นสัญญากันเดินไปทางขวาคุณเดินไปทางซ้ายมันก็ผิดสัญญาแล้วใช่ครับมันก็เลยเป็นปัญหาขึ้นมา
แล้วถ้ามีปัญหาเรื่องเงินควรจะแก้ด้วย
มีปัญหาเรื่องเงินก็แก้เรื่องเงินแหละครับ
อ่า
ค้างเงินก็โอนเงินค้างเอกสารก็โอนเอกสารมาส่งเอกสารมาวันนี้ก็ยังรอเอกสารอยู่
และไอ้กฎไอ้จับโป๊ะแตกของท้ายผมอยากฟังอีกทีเป็นไงครับเขามันเกิดอะไรขึ้นเขาจ้างโจเท่าไหร่
ของวนาสุวรรณฟาร์มเนี่ยจ้างผม200,000เขาบอกผมว่าจะ75,000
อ่าฮะ อ่าฮะ
แต่ว่ามันโป๊ะแตกเพราะว่า ทางวนาสุวรรณฟาร์มน่ะเชิญผมมาสัมภาษณ์
อ่าฮะ
เราก็เลยมากินข้าวกันคุยกันตามภาษาเรื่องราวนะเป็นเพื่อนกันคุยเป็นพันธมิตรกันนะทีนี้ก็เลยคุยเรื่องงานเขาก็เลยบอกมันก็เลยโป๊ะแตกตัวเลขที่แท้จริงก็เลย ผุดขึ้นมาก็เลยอ้าว ทำอัดวิดีโอกันดีกว่าแกก็ถามนู่นถามนี่ผมก็อย่างที่เห็นในโซเชียลนั่นแหละ
นาทีแรกที่คุณรู้ว่าเขาตัวทางพ่อเลี้ยงเจป่ะ
ครับ
พ่อเลี้ยงเจ จ้างคุณ200,000แต่ถึงมือคุณผมไม่รู้ว่าเท่าไหร่50,000ป่ะ
ใช่ครับ
คุณรู้สึกยังไงบ้าง
ไม่โปร่งใสก็เหมือนที่ทำเสื้อนั่นแหละเราก็ว่าอ่ะ เราก็รู้เหมือนกันว่า เสื้อน่ะมันไม่ทำตามสัญญามันไม่ได้โปร่งใสอย่างที่สัญญามันบอกเราก็เลยคิดว่าเอาแล้วเรื่องอื่นจะมีไหมวะ
อือฮึ
มันก็คิดแค่ผมกับเพื่อนก็พยายามเสาะหาอยู่ เราก็อยากรู้ว่ามันจะมีไหมวะ
เอางี้กับทางบริษัทนะกับทางเอเย่นนั้นน่ะคุณมีดีลงานเนี่ย กี่งาน
งานที่มีน่ะมันมี3ตัวด้วยกันก็คือมีเสื้อ
เสื้อหนึ่ง
แล้วงานอันอื่นก็คือ HD เกษตร
อ่าฮะ
แล้วก็งานของพ่อเลี้ยงคือมีเวลาเท่านี้ด้วยเพราะผมต้องกลับอเมริกามันไม่ได้อยู่นานแต่
พ่อเลี้ยงเจ
อันเนี้ยมันก็คือ HD เกษตรน่ะเรายังไม่ได้เอกสาร จริงๆเลยก็รอเอกสารจริงๆเหมือนกันเอกสารตัวจริงที่เขา ส่งเช็คมาสัญญาที่คุยกัน รู้แค่ว่าได้40,000แต่ยังเรื่องเสื้อเราก็ยังไม่รู้ที่ชัดเจนว่าส่งมา3ครั้งแล้วมันตัวเลขไม่เหมือนกันสักครั้ง
อย่างอันนี้ผมถามย้อนกลับไปอย่างเรื่องเสื้อเขาโอนมาให้คุณเลยตอนนี้ถึงมือในกระเป๋าคุณเนี่ยประมาณเป็นเงินเท่าไหร่ครับ
ก็ แสนเท่าไหร่เนี่ย
เฉพาะเสื้อนะ
ใช่140,000กว่า
140,000
คือเท่ากับตัวเสื้อ368ตัว รายงานครั้งแรกก็350รายงานครั้งที่2ก็268
อ๋อ อือฮึ
ที่มันก็เลย3ครั้งไม่เหมือนกัน
อือฮึ
แต่เงินที่โอนมาเท่ากับ368ตัว
อือฮึอือฮึอืม
ที่โอนมาเมื่อวันที่23ใช่ไหม
ใช่ครับวันที่23ตุลานี้2วันที่ผ่านมานี่แหละ
อย่างงานเกษตรนี่อย่างงานเกษตรงานล่าสุดนะโจได้เท่าไหร่ครับ
งานเกษตรเนี่ย เขาสารภาพมาเองว่าเราได้ค่าจ้าง40,000
40,000
ใช่เขาก็หักสัดส่วนนู่นนี่นั่นก็ ก็เป็นไปตาม 70-30 ตรงแล้ว
อันนี้ตรงแล้ว
อันนี้ตรงแล้วสำหรับ 40,000 แต่เรายังไม่ได้เห็นเอกสารการเซ็นแล้วก็เช็คที่เขาส่งมาคือเราต้องการอันนี้ด้วยเพราะว่า
อื ม
มันไม่รู้เนาะคือเอกสารน่ะคุณจะพิมพ์อะไรมาก็ได้
อืม
เหมือนอย่างที่เขาพิมพ์ให้ผม 75,000 แล้วทางพ่อเลี้ยงเขาบอกผมว่าเอามาได้120,000เลยว่ะ เราก็เลยให้ทนายส่งจดหมายถึงบริษัทวนาสุวรรณฟาร์มนะให้
อืม อืม
ขอตรวจเช็คจริงๆตัวเลขจริงๆให้หน่อยแกก็ส่งมาเลยเอา 208,000 บาทคือเช็คแล้วก็ส่งสัญญามาให้ผมดูว่าเขาสัญญากับวนาสุวรรณฟาร์มกับ UPR ว่ายังไง
อืม
ทีนี้ พอเขามาว่าเป็นการตกลงสำหรับ UPR ทาง UPR กับวนาสุวรรณฟาร์มของพ่อเลี้ยงเองเนี่ยโดยตรงไม่เกี่ยวกับโจณัฐวุฒิซึ่งมันเป็นไปไม่ได้เพราะว่าในสัญญาน่ะคือบริษัทวนาสุวรรณฟาร์มนะจ้างโจณัฐวุฒินะครับไม่ได้จ้าง UPR โดยมี UPR นะเป็น
อืม
agent เป็นคนคุยเป็นคนกลางตามใบสัญญานั่นแหละก็คือเขาจ้างผมทีนี้มันจะมาอ้างไม่ได้ว่า
อืม
สัญญาที่คุยกันกับทางฟาร์มน่ะไม่เกี่ยวกับผมมันเกี่ยวเพราะมันเป็นชื่อผมโดยตรงเอาชื่อผมไปขายแล้วเขาจ้างผม
อืม
จ้างโจณัฐวุฒิไม่ได้จ้างอันอื่น
อืม
ก็ไปตามนั้นแหละ
จนแล้วเรื่องเสื้อครับที่มีการตกลงกันเนี่ยเขาเป็นคนผลิตรับทำทุกอย่างเลยเราเป็นแค่
ใช่ครับ ผลิตและทำแต่ถ้า ในมุมความเป็นจริงเขาก็เขียนว่ามีค่าชิปปิ้งมีค่านู่นค่านี่ค่านั้นค่าทำบุญแต่ว่าอันนี้เขาก็หักค่าทำบุญไปด้วยแต่เราคุยกันแล้วว่าในวันที่เราสร้าง คือผมอยากเอาไปทำบุญด้วยทีนี้มันก็ต้องมีเขาทำ budget มาทำโปรเจกต์มาว่าอ่ะเสื้อขายตัวละเท่านี้ ค่าก่อสร้างค่าทำบุญค่าโปสเตอร์ค่าอะไรต่างๆนะ ประมาณนี้แล้วโจณัฐวุฒิได้เท่านี้ UPR ได้กำไรเท่านี้มันตามมุมธุรกิจมันเป็นไปตามนี้อยู่แล้ว
มันพอจะบอกได้ว่าตัวเลขของเสื้อเนี่ยมันเหมือนกับค่าตัวมันฮะ70-30หรือว่าอันนี้เขาแบ่งเป็นคนละ
เสื้อนะแบ่งชัดเจนตัวละ400
อ๋อ
แล้วตัวละ400จากเดี๋ยวก่อนมันเสื้อมันขายประมาณพันกว่าเท่าไหร่
1,290
1,200ก็ได้ประมาณ
ขาย 1,290
30 1 ใน 3ป่ะ
เราได้400ก็อย่าลืมว่ามันต้องมีค่าก่อสร้าง แล้วเราก็มีแจกโปสเตอร์นู่นนี่นั่นก็เป็นค่าก่อสร้างค่าโปสเตอร์แล้วก็อย่าลืมว่า
อ๋อนี่คือค่าใช้จ่าย
UPR ก็ต้องได้กำไรเราก็ต้องได้กำไร
อื
เรื่องนี้ก็เข้าใจกันได้ไม่มีปัญหาพวกเราไม่มีปัญหาอยู่แล้ว
ม เอาตอนนี้เอาจริงๆยังคาใจยังต้องการอะไรอีกครับ หลักๆเลย
เหมือนอย่างที่ผมแถลงแหละครับ ส่งสารมาส่งใบเอกสารมา3ครั้งไม่ตรงกันสักครั้งทีเนี้ยนะในมุมของ ธุรกิจนะเนาะขายของมันมีการโอนการมีการโอนมีสลิปการโอนมีสลิปการส่งของ ซึ่งมันตรวจสอบได้ก็ส่งตัวนั้นแหละมามันจะได้รู้ว่าความจริงเป็นยังไงส่งไปอเมริกากี่ตัว
อืม
ส่งขายที่เมืองไทยมีกี่ตัว
อืม
มันก็ตามนั้นแหละ
คืออยาก
มันตรวจสอบได้มันจะมาอ้างว่าข้อมูลผิดพลาดอ่ะมันเป็นไปไม่ได้
อืม
ดูอย่างอ้าวอันนี้มันแค่หลักไม่กี่สิบตัวต่อวันคือมันเช็คง่ายมากเลย
อืม อืม
ดูอย่างบริษัทใหญ่ๆอย่างพิมพ์ริพายชิบหายแล้วเอาชื่อเขามาอ้างได้ไหม ชอบมากพิมรี่พายทำบุญทำบุญเอาดูเขาชอบทำบุญด้วยขายของเก่งด้วยดูตั้งแต่เขายังทำเสื้ออยู่เลยเนาะ
<laughs> อืม
ทำผ้าขายเอาผ้ามาขายเก่งมากเป็นผู้หญิงที่เก่งมากก็ขอเอา ชื่อมาอ้างอ่ะย้อนกลับมาอย่างบริษัทพิมรี่พายเขาขายของได้เป็นล้านเป็นกี่ชิ้นเขาตรวจสอบได้อันเนี้ยกี่สิบชิ้นต่อวันไม่กี่สิบชิ้นไม่กี่ชิ้นต่อวัน10ชิ้นด้วยซ้ำมันจะมาตรวจสอบไม่ได้เอกสารผิดพลาดมันฟังไม่ขึ้นสำหรับผมมันฟังไม่ขึ้นมันเป็นไปไม่ได้
อืม อืม
แต่ว่าถ้าผิดพลาดจริงๆเนี่ยก็เอาความจริงมาคุยกันสิว่าผมผิดพลาดตรงนี้ตรงนี้แต่จะผิดพลาดยังไงในเมื่อมันหลักสิบต่อวันก็เข้าไปดูใน statement ที่ในการโอนเงินสิมันก็ดูได้มันก็จะผิดพลาดยังไงล่ะ ถ้าดูไม่เป็นให้ผมดูให้ก็ได้
พูดง่ายคืออยากให้ทางนั้นเนี่ยเขาชี้แจงอย่างแฟร์ๆกับเรา
ใช่ต้องตรงไปตรงมา
เรื่องเงินเป็นไงฮะยังคิดว่าเขายังตกค้างเราอยู่หรือเปล่าครับ
ต้องดูเอกสารจริงเท่านั้นอย่างของพ่อเลี้ยงวนาสุวรรณฟาร์มเนี่ย
อืม
ผมไม่ได้มีปัญหาแล้วเพราะผมได้เห็นตัวเลขตัวจริงแล้ว ได้เห็นเอกสารการโอนเงินได้เห็นเช็คที่เขาเขียนให้อันนี้ก็จบไป
อืม
มันก็จะมาเหลือ HD เกษตรที่เขาแจ้งว่าได้ 13,000 แต่ความจริงที่เขามาสารภาพเอง
อืม
ต้องใช้คำว่าเขามาสารภาพเองนะครับผมไม่ได้ถามเขามาสารภาพเองคือได้ 40,000 แต่ว่าผมยังไม่ได้เห็นเอกสารการว่าจ้าง ไม่ได้เห็นเช็คที่โอน เอกสารการโอนอันนี้ผมยังไม่ได้เห็นข้อเท็จจริงก็ ถามต่อไปแล้วก็เรื่องเสื้อก็อย่างที่บอก ยังไม่เห็นเอกสารการโอนตัวจริงเลย ประมาณนี้
ขอบคุณโจมากครับยังไงก็ตามแต่ขอให้โจได้เงินครบครับขอให้โจเคลียร์ทุกเรื่องครับ
ใช่ครับอย่างหลายคนบอกมีปัญหาเรื่องเงินครับมีปัญหาเรื่องสัญญาทุกอย่างต้องถูกต้องตามกฎหมายเท่านั้น
ขอบคุณครับโจ
มันจะเป็นหลัก10 บาทมันก็คือผิดบาทเดียวก็ต้องจ่ายต้องทำตามสัญญา
อืม
เท่าไหร่ก็ไม่ได้
ครับ
อืม
โอเคครับขอบคุณครับโจ
ครับขอบคุณมากครับ
พี่โจขอคำถามครับหลังจากนี้จะขยาดแบบกับการรับงานกับของคนอื่นไหมร่วมงานกับคนอื่นไหมครับ
ไม่มีทางครับ
อืม
มันมีใบทุกวันนี้มันมีใบสัญญารับงานมันไม่ใช่สิ่งที่ยากเย็นขนาดนั้น
อ๋อก็คือไม่ได้ขยาดกับ
ใช่ครับมีงานมีอะไรเรารับได้อะไรได้อยู่แล้ว
เรื่องนี้ อ๋อมันเป็นสิ่งที่แบบทำให้เสียความรู้สึกที่สุดในชีวิตเลยไหมเรื่องนี้
ก็ไม่หรอกครับบางทีมันก็เป็นสิ่งที่ดีนะมันได้เรียนรู้อะไรต่างๆด้วย
ได้บทเรียนได้อะไรอย่างงี้ครับอ๋อ
ใช่ครับ
คราวนี้ผมอยากจะรู้ว่าตอนนี้ยังคาราคาซังอยู่ แล้วในกรณี อนาคต หรืออาจจะเดือนหน้า สมมติว่าเดือนหน้าเนี่ยมีงานเข้ามาหาเราโดยตรงเนี่ย เราจะ รับเองได้ไหม
รับได้ครับเอกสารมันคือในใบสัญญา
อ๋อเพราะว่าไม่ต้องผ่านไม่ต้องผ่านในทางนู้นน่ะ
ไม่ต้องผ่านคือ ใบสัญญา1 ปีเนี่ยมันหมดอายุโดยตรงเพราะว่ามันเขียนในใบแล้วว่าถ้ามีการกระทำที่มันผิดต่อใบสัญญาหรือบิดเบือนอะไรต่างๆเนี่ยเราจะสามารถขอยกเลิกสัญญาได้ทันทีมันคือในความเป็นจริงมันคือจะสัญญามันหมดไปตั้งแต่นานแล้วตั้งแต่ไม่บอกความจริงกับเราแล้ว
ก็ถือว่ายกเลิกได้ อ๋อมัน อ๋อมาถึงในสัญญามีแล้วเพราะฉะนั้นนับตั้งแต่นาทีนี้เราสามารถที่จะรับงานเองได้ โดยไม่ต้องผ่านทางนู้นโอเคครับผม
ขอบคุณครับ
ครับ